สัญญาณอันตรายของโลกกำลังใกล้คืบคลานเข้ามาทุกทีแล้วครับ ทองคำก็คงยังเป็นตราสารที่รับประกันความเสี่ยงในมหาอำนาจโลกที่ดีที่สุดเช่นเคยครับ ตอนนี้เองสถานการณ์ที่เราต้องพูดว่าตึงเครียดจริงๆ ก็คงหนีไม่พ้นสถานการณ์ของอิหร่านครับ เนื่องจากมีการตอบโต้ทางวาจากับสหรัฐหลายต่อหลายครั้ง และล่าสุดสัญญาณที่ดูไม่ดีเลยก็เกิดขึ้นแล้วครับ กองกำลังรบของสหรัฐกำลังบินออกจากกาตาร์และดูมุ่งหน้าไปสู่อิหร่านครับ ซึ่งแน่นอนว่าการที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เงียบเช่นนี้ มักจะเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันหลายต่อหลายครั้งครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ที่วางขีปนาวุธลงไปในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของอิหร่าน และมีการจับตัวนะครับ ผู้นำของเวเนซุเอลาก็เกิดขึ้นหลังจากความเงียบสงบของคุณโดนัลด์ทรัมป์แบบนี้เช่นเคยครับ ทองคำจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับกับรายการ Gold Insight นะครับ เจาะลึกทุกข่าวก้าวทันทุกความเคลื่อนไหวของทองคำนะครับ โอ้ย อัดหลายรายการจนผมก็เริ่มลืมชื่อรายการไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ทองคำมีการปรับตัวขึ้นมายืนเหนือ 4,600 ได้ในระยะหลายวันแล้วนะครับ และดูท่าทางว่าการยืนแบบนี้เนี่ยเป็นการยืนแบบไซด์เวย์ด้วยนะครับ ก็คือออกข้างก่อนเพื่อรอทิศทางที่มั่นใจและวิ่งต่อนั่นเองนะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคำถามคือมันจะวิ่งปักลงหรือวิ่งปักขึ้นนะครับ ตอนนี้เป็นคำถามสำหรับนักลงทุนในโลกนี้มากเลยนะครับ เพราะว่าทองคำเองเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ silver ก็เช่นกันนะครับ ซึ่ง silver ตอนนี้ยิ่งร้อนแรงกว่าทองคำอีกนะครับ ปรับขึ้นมา 3 เท่าในระยะเวลาไม่ถึงปีเท่านั้นเองแน่นอนครับว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยนะครับเราต้องมาคุยกันว่าภาพรวมของทองคำยังวิ่งไปในทิศทางใดต่อ เพราะว่าวันนี้เราต้องยอมรับตรงๆว่ามหาอำนาจโลกตอนนี้เริ่มแตกหักกันอย่างไม่เคยมีมาก่อนนะครับ และหลังจากนี้การจัดระเบียบโลกจะเป็นอย่างไร การแทรกแซงจะเป็นอย่างไร และวันนี้ต้องบอกตรงว่ามันเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มมีการจลาจลเกิดขึ้นในหลายประเทศแล้ว สถานการณ์แบบนี้มักเกิดขึ้นในช่วงการเปลี่ยนถ่ายมหาอำนาจโลก หรือการล้มล้างระบอบการปกครองโลกเลยครับ แน่นอนว่าแบบนี้มันก็เริ่มเห็นจริงๆเราเริ่มเห็นทรายหลายอย่างนะว่าตอนนี้การปรับเปลี่ยนโครงสร้างของโลกเนี่ยมันเป็นอย่างไร นะครับรัฐบาลเริ่มไม่ให้อิสระเสรีกับธุรกิจกิจการไม่ให้ธุรกิจอิสระเสรีกับนโยบายทางการเงินนะครับอันนี้เราไม่ได้บ่งบอกแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะคือมันเกิดขึ้นในหลายประเทศเลยนะครับที่รัฐบาลเริ่มเข้ามาแทรกแซงธุรกิจที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งในก่อนหน้านี้เนี่ยในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนหรือรวมถึงนักลงทุนในโลกเนี่ยจะมีการประณามจีนนะครับว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีการควบคุมนะครับดูแลกิจการภายในประเทศเช่นยกตัวอย่างเช่นเขาไม่อยากให้ธุรกิจแบบนี้นะครับขึ้นมามีอำนาจมีบทบาทเนี่ยเขาสามารถใช้อำนาจทางภาครัฐเนี่ยกดดันให้ธุรกิจแบบนี้เนี่ยไม่ได้เติบโตก็ทำได้นะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาทุกคนต่างประณามจีนว่า จีนทำแบบนี้เนี่ยก็ไม่มีใครอยากลงทุนและสิ่งที่เกิดขึ้นคือตลาดหุ้นจีนก็ไม่ได้เกิดการปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาถึงแม้มันจะขึ้นนะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็กักเงินที่จะลงทุนในจีนแต่กลับกันในวันนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงประเทศที่มีประชาธิปไตยมากที่สุดในโลกอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเขากำลังเข้ามาทำแบบจีนนะครับซึ่งมันแปลกมากตรงที่ว่าเขาเคยเป็นประเทศที่ทั้งโลกต่างบอกว่าเฮ้ยเขาไม่เคยควบคุมอะไรเขาให้อิสระเสรีในภาคเอกชนหรือระดับ ภาคอะไรต่างๆในการทำงานได้อย่างอิสระเสรีโดยให้ Money Market เนี่ยมาให้ Market เนี่ยเป็นตัว move นะครับซึ่ง เอาง่ายๆคือเขาบอกว่าสหรัฐเนี่ยนะครับน่าจะมีความใกล้เคียงกับคำว่า efficiency market มากที่สุดนะครับแต่ว่าวันนี้เองเนี่ยสหรัฐกำลัง เปลี่ยนบทบาทของตัวเองให้ไปเดินเกมเดียวกับจีนสิ่งที่เขาเห็นคือเขาไม่สามารถควบคุมดูแลการขยายตัวของเงินในประเทศได้ผมยกตัวอย่างเช่น กลุ่มคนรวยเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เงิน ส่วนกลุ่มคนที่เขาใช้เงินจริงๆอย่างประชาชนเนี่ย เขาไม่มีเงินใช้นะครับสิ่งที่เขาต้องทำเขาก็ต้องกลับเข้ามาแทรกแซงธุรกิจหรือบางทีอื่นแบบรัฐบาลเขามีถือหุ้นร่วมอย่าง Intel อย่างเงี้ยนะครับมันแปลกนะครับหรืออนาคตเนี่ยอาจจะบอกว่าบังคับให้ Nvidia เนี่ยซื้อ Rare Earth จากสหรัฐได้เพียงที่เดียวสมมุติว่าผมพูดอย่างนี้ว่าคอสมันเยอะกว่าจะซื้อได้แต่โรงงานผลิตในสหรัฐที่เดียวอย่างเงี้ยซึ่งรัฐบาลอาจจะเป็นตัวควบคุมและเป็นเจ้าผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็ได้แบบเนี้ยนะครับซึ่งประเด็นพวกนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าตอนนี้กำลังเกิดการแทรกแซงธุรกิจ ครั้งใหญ่เกิดขึ้นอันนี้ผมพูดถึงระเบียบโลกใหม่นะครับที่ผมมองว่าเรากำลังจะเกิดขึ้นและโลกเนี่ยกำลังวิ่งเข้าไปสู่ประชานิยมมากขึ้นซึ่งคำถามว่าจีนทุกวันนี้เนี่ยเป็นประชานิยมหรือไม่ ก็ต้องบอกตรงว่ามีความคล้ายคลึงนิดหนึ่งเพราะว่าเขามีสิทธิเสรีภาพสำหรับประชาชนพื้นฐานใกล้เคียงกัน หรือว่าเรียกว่า liberalization ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนพื้นฐานนะครับถึงแม้ว่าการกำกับดูแลรายใหญ่เนี่ยแน่นอนแหละว่ามันมีการแทรกแซงธุรกิจ แต่เป็นการแทรกแซงธุรกิจเพื่อให้เกิด balance นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคือผมไม่สามารถบอกได้ว่าระบบการปกครองแบบไหนถูกหรือผิด เพราะมันเป็นตามยุคสมัย แต่วันนี้เราต้องยอมรับว่า ระเบียบโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับและทองคำเนี่ยเป็นหนึ่งในตราสารที่ เป็น ข้อต่อในการเปลี่ยนแปลงของระเบียบโลกใหม่ นะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงในประเด็นอื่นนะผมมองว่า คือหลายคนเนี่ยกำลังพูดถึงการปกครองนะครับสงครามระบบการเงินแต่คุณน่ะไม่ได้มองถือว่าระเบียบโลกมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปจริงๆนะครับวันนี้นี่สหรัฐเท่าไหร่นะครับเขาไม่มีอำนาจในการจ่ายสิ่งที่เขาจะหาเงินมาได้คือเขาหาเงินมาได้จากทางไหนเขากู้เนี่ยนะครับคุณไปดูบอนด์ มันมีคนซื้อไหมครับอัตราดอกเบี้ย 4-5% เนี่ยคนยังไม่เข้าซื้อบอนด์เลยนะครับมันแปลว่าความน่าเชื่อถือของดอลลาร์เนี่ยมันถูกลดทอนลงไปแล้วนะครับคนไม่อยากเข้ามาถือดอลลาร์ในปริมาณมหาศาลหรือว่าเป็นเงินสำรองเหมือนสมัยก่อนอีกต่อไปสิ่งที่ต้องทำคือเขาจะไม่ใช่ top down นะ เขาจะทำนโยบาย bottom up นะครับซึ่ง bottom up เนี่ยมันก็เป็นหลายๆนโยบายที่จีนก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่แหละคือที่ผมบอกว่าการขยายตัวของธุรกิจในอนาคตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับแล้วตราสารที่ผมกำลังบอกคือถ้าดอลลาร์มันวันหนึ่งต้องเสื่อมค่าจริงๆเนี่ยทองคำก็จะได้รับมูลค่าที่มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอ่ะ โอเคนี่ผมเกริ่นปฐมบทนะซึ่งยังไม่ได้รวมกับไอเหตุการณ์ที่ผมบอกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยผมไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้น ที่กำลังรออยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมให้ฟังและเดี๋ยวให้นักลงทุนเนี่ยวิเคราะห์ตามไปด้วยกันละกันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ไม่ใช่เมื่อวานสิวันอังคารนะครับ ตัว CPI ออกมา 2.6% ก็ปรับตัวลดลงนะครับซึ่ง แปลกใจดีผมก็แปลกใจดีนะครับ เนื่องจากว่าคือ ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยคือมันปลดภาวะชัตดาวน์ไปแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวเลขว่างงานมีการปรับตัวที่ดีขึ้น คิดว่าการบริโภคมันน่าจะกลับมานะครับแต่กลายเป็นว่าคนเริ่มจะไม่ค่อยใช้เงินเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะปีที่แล้วเนี่ยนะมันเริ่มกลายเป็นว่าคนไม่ได้ใช้เงินนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับมันทำให้เห็นเลยว่า อำนาจในการใช้เงินของคนเนี่ยเริ่มลดลงและหลังจากนี้นะคุณระวังไว้ให้ดีในเรื่องของภาคธุรกิจเลยว่าหลังจากนี้จะดำเนินธุรกิจได้ยากขึ้นจริงๆในสหรัฐอเมริกาหรือพูดง่ายๆคือภาวะเงินตอนนี้เนี่ยมันไม่สะพัดเหมือนแต่ก่อนละนะครับการจ้างงานในอนาคตน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับอ่ะ PPI ออก 3% นะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับเขาเริ่มมีการปรับใช้นโยบายต่างๆไปที่เรียบร้อยนะในเรื่องภาษีนำเข้านะครับอ่ะ ต่อมานะครับผมมาพูดถึงประเด็นข่าวกันดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เองเนี่ยผม จริงๆแล้วมันมีหลายประเด็นที่ต้องจับตามองเยอะแยะไปหมดเลยแต่ผมจะหยิบมาประเด็นหลักๆว่าในสัปดาห์ที่จะมาถึงเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ล่าสุดนะครับคือคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับอันนี้เนี่ยก็ใกล้ละในสัปดาห์หน้าผมว่าน่า จะมีทิศทางที่ส่งกระทบแรงๆต่อทองคำหนึ่งอย่างเลยคือทรัมป์บอกว่าจะประกาศผลผู้ สมัคร คนหน้าที่เป็นแทนคุณเจอโรมพาเวลนะคือประธานเฟดคนหน้าเนี่ยแทนเจอโรมพาเวลเนี่ยว่าเป็นใคร นะครับเขาจะประกาศรายชื่อในสัปดาห์หน้านะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยคือหลายคนอาจจะไม่ได้ตามนะครับคือผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังไปพร้อมกันนะครับว่าวันนี้เองเนี่ยคือจริงๆมันมีคนที่ได้รับ เลือกเนี่ยสำหรับคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยหลายคนมากนะครับก็คือคุณเควินวอชเควินแฮสเซตนะครับคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ลิกส์นะครับ ลีเดอร์เนี่ยนะครับคือจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าในนี้แล้วกันนะครับในรวมทุกอันนี้เนี่ยนะครับผมจะพูดแค่ top 2คนนะครับคือคุณเควินวอชกับเควินแฮสเซตนะครับคือสกอตเบเซนเนี่ยผมว่ามันไม่ได้อยู่แล้วคือมันไม่สามารถคุม2สภาได้นะมันคุมการคลังมันจะคุมการเงินได้ไงมันแปลกนะครับคือถ้าเกิดเบเซนขึ้นเนี่ยแปลกประหลาดแน่นอนนะครับตลาดพังแน่ๆนะครับแต่ว่าเอาวอชกับแฮสเซตก่อนเนี่ย คือวันนี้เนี่ยผลโพลเนี่ย คือผมมองว่าทองคำยังโดนกดนิดๆนะคือบอกว่าวอชมีคะแนนแต้มต่อนำแฮสเซต อยู่ประมาณสัก 8% นะครับซึ่งทำไมผมถึงบอกแบบนี้ว่ามันถึงกดทองคำในระยะสั้นอยู่นะครับเพราะว่า คุณเควินวอชเนี่ยเขาเป็นสาย hawk สาย hawk เนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นสายที่ conservative นะครับก็คือดูในเรื่องของ เงินเฟ้อหนี้สาธารณรัฐนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของ money flow แล้วก็ดูในเรื่องของการว่างงานอะไรพวกนี้นะครับซึ่ง มันจะสอดคล้องกับคุณเจอโรมพาเวลทุกอย่างเลย เป็นสายเดียวกับคุณเจอโรมพาเวลเลย นะครับซึ่งมันเป็นสายที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ไม่ชอบนะครับแต่ว่าวันนี้เองเนี่ยเควินวอชกลับได้คะแนนนิยมที่นำมาสำหรับในมุมของอนักพนันนะครับนี่มันเป็นเว็บที่แบบเขาพนันกันนะครับ feeling เหมือนเวลาลดดอกเบี้ยเพิ่มดอกเบี้ยนะครับ ส่วนคุณแฮสเซตเนี่ย มันเป็นนโยบายที่เป็น dovish ก็คือเป็นสิ่งที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ชอบเลยไม่สนใจเงินเฟ้อ กระตุ้นเศรษฐกิจลดดอกเบี้ยให้มันต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ภาษีไม่ต้องมีก็ได้อย่างเงี้ยนะครับซึ่ง เป็นสายแบบ bull run มากคือเศรษฐกิจแบบโหยมาถึงระเบิดแน่ๆจะลดดอกเบี้ยปีหน้า6 step ปีนี้6 step จากตอนแรกสถานการณ์คือคาดการณ์ไว้ step เดียวถึง2 step จะลด6 step เลยนะครับคุณแฮสเซตเนี่ย คือมันแบบ aggressive มากนะครับคือถ้าคุณวอชขึ้นมาเนี่ย1 step แน่ๆแฮสเซตมาลด6 step อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง มันค่อนข้างจะขัดแย้งกันแบบสุดขั้วด้วยนะครับและผมมองว่าวันนี้ที่ตลาดยังไม่ค่อยบูรันในทองคำมากเพราะว่าคิดว่าคุณวอชจะได้แต่ถ้าจากผมประเมินคร่าวๆนะถ้า เป็นโดนัลด์ทรัมป์อ่ะ เขาจะเอาวอชขึ้นมาทำไม งงไหมคือเอาวอชขึ้นมาหมายถึงว่าเขาก็เหมือนเจอคุณเจอโรมพาวเวลอะแต่อาจจะคุยได้ง่ายกว่าหน่อยหนึ่งแต่ถ้าเกิดเอาแฮสเซตขึ้นมาเนี่ยตลาดมันจะได้รับแรงหนุนแบบมหาศาลเลยนะครับซึ่งแบบทำให้นักลงทุนมั่นใจอยากลงทุนลดดอกเบี้ยเยอะเงิน flow เข้าสหรัฐดิอย่างเงี้ยแบบคือกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเงี้ยคือแบบ มันฮึกเหิมกว่านะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ต้องการมาตลอดและพูดกับพาวเวลมาตลอดด้วยซึ่งผมมองว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าออกมาพลิกโผเป็นแฮสเซตจริงนะทองคำ bull run นะครับแต่ว่าถ้าออกมาเป็นวอชนะก็เหมือนเดิมอะทองคำก็อยู่อย่างเงี้ยเป็นดูประเด็นอื่นเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้า หลังจากที่ประกาศชื่อ คนนั้นจะต้องแถลงนโยบายในวิสัยทัศน์เขานะครับแล้วผมมองว่าตรงนี้จะทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นได้นะครับอ่ะอันนี้ประเด็นแรกนะครับที่ผมมองว่าในสัปดาห์หน้านะทองจะมีโอกาสวิ่งได้เพราะผมคาดว่าแฮสเซตน่าจะอยู่ในมือหรือความคิดของทรัมป์มากกว่านะครับอ่ะ ต่อมานะครับในวันที่ 20 มกราคมที่มันกำลังจะถึงเนี่ยนะสิ่งที่เกิดขึ้นใหญ่มากๆคือจริงๆมันมี2เหตุการณ์แต่อีกเหตุการณ์หนึ่งอ่ะมันยังไม่ confirm มากเท่าไหร่แต่เหตุการณ์นี้เนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย เขาบังคับผมพูดว่าแทบจะบังคับธนาคารพาณิชย์เลยนะครับในสิ่งที่เขาพูดคือเขาอยากให้ลดอัตราค่า interest เนี่ยนะครับหรืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่บัตรเครดิตสมมุติว่าทุกวันนี้เมืองไทยก็ได้คุณกดบัตรเครดิตก็ 16-25% แล้วแต่เครดิตไปสำหรับคนที่เครดิตดีๆหน่อยอาจจะแบบ 9% 10% 11% นะครับแต่ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบอกเลยว่าอัตราค่าเฉลี่ยของบัตรเครดิตสหรัฐเนาะอยู่ที่ประมาณ 19-24% อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เขาบอกว่าให้ลดอัตราค่าธรรมเนียมค่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตเนี่ยเหลือ 10% เป็นระยะเวลา1ปี สิ่งที่เขาต้องการคืออะไรรู้ปะ คือหนึ่งเลยอะฐานเสียงของเขาคือประชานิยมแน่นอน เพราะว่าคนที่เป็นหนี้สหรัฐในบัตรเครดิตเนี่ยมูลค่าถึง 1.4 ล้านล้านดอลลาร์ นะครับและคนที่ค้างชำระหนี้อีก เยอะเหมือนกันนะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับที่หมายถึงว่ายังเป็นหนี้อยู่เนี่ยนะครับยังเยอะอยู่ที่ไม่ได้แบบจ่ายเต็มจำนวนตลอดเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นการผ่อนนะครับยังเยอะมากๆในมูลค่านี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนที่เขา มีหนี้อยู่แล้วอะดูดีผมมีหนี้อยู่ โดน 25% มีคนบอกว่าเฮ้ย ผมปรับดอกเบี้ยให้คุณเหลือ 10% นะครับจากคุณจ่ายเดือนละหมื่นหรือคุณจ่ายเดือนละ 7,000 สมมุติอย่างเงี้ยนะครับคุณชอบไหม คุณก็ชอบถูกไหมนะครับ1ประชานิยมประชาชนสนับสนุน2นะ คนที่ไม่ได้มีหนี้มากนะครับ อยากเป็นหนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยมันถูกไงปกติสมมุติว่าคุณจะไปกู้ซื้ออย่างหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะต้องเสียสมมุติว่าคุณอยากกู้1ปีที่ 100,000 บาทคุณอาจจะต้องเสียสักเดือนละหมื่น บอกว่าคุณเสียเดือนละ 8,000 พอนะครับเขาก็คิดละ 8,000 ฉันก็มีอำนาจในการจ่าย ทำให้คนเป็นหนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมแบงค์ได้รับกำไรน้อยลงซึ่งแบงค์มีกำไรเยอะแยะไปหมดอยู่แล้วนะครับแต่ประชาชนน่ะมีเงินเยอะขึ้นในการใช้จ่ายนะครับหมายถึงว่าการใช้จ่ายของประชาชนน่ะอาจจะปรับตัวขึ้นแบบอีก 10-20% นะครับมันก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมบอกว่านโยบาย bottom up มันเป็นแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคือในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทรัมป์ก็พยายามกดดอกเบี้ยบ้านให้ต่ำเพราะอะไรเพราะการกดดอกเบี้ยบ้านให้มันต่ำเนี่ยคนมันอยากกู้พอกู้เนี่ยแบงก์ก็ต้องปล่อยสินเชื่อสินเชื่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาคนกู้มามันมีเงินทอนนะครับก็คือเงินค่าตกแต่งเงินค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้เนี่ยพวกนี้มันจะเอาไปบริโภคในระบบเศรษฐกิจได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนนี้เนี่ยเหมือนกำลัง เอาเงินจากคนรวยอ่ะมาให้คนที่เขาอยากใช้จ่ายจริงๆอย่างประชาชนทั่วไปเนี่ยมาใช้ให้ได้เยอะที่สุดแล้ว money supply มันจะสะพัดซึ่งแบบนี้เนี่ยเป็นค่อนข้างประชานิยมระดับหนึ่ง นะครับอันนี้ต้องติดตามดูในวันที่20นี้เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆความสั่นสะเทือนของ บริษัทหรือว่าแบงก์ในสหรัฐเนี่ยอาจจะเกิดการสั่นสะเทือนค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอัตรา default เนี่ยคือปกติอัตราดอกเบี้ยมันคิดกับอัตรา default rate เนาะนะก็คืออัตราการเบี้ยวชำระหนี้นะครับให้มันสอดคล้องกันเช่นคนเครดิตไม่ดีคุณก็ได้ดอกเบี้ยเยอะนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีทฤษฎีบอกได้ชัดเจนนะว่าการทำแบบนี้ถูกต้องแค่แบงก์เขาประกันความเสี่ยงแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมันดำเนินไปคือช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะมีติดๆขัดบ้างแต่พอมันดำเนินการไปเนี่ยมันอาจจะเห็นก็ได้ว่าคนเนี่ยมีการเบี้ยวหนี้น้อยลงนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมีอำนาจในการจ่ายหนี้เก่าได้มากขึ้นด้วยนะครับอ่ะ แล้วก็อาจจะคุมเครดิตของลูกค้าได้ดีขึ้นนะครับอ่ะอันนี้ก็คือจะอยู่ในวันจันทร์เนาะใช่ไหมศุกร์เสาร์17 18 19วันอังคารหน้านะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามีอันนึงอ่ะวีคหน้าและ ธนาคารกลางนะครับจะประกาศชื่อใหม่นะครับอันที่2คืออีกบัตรเครดิตเนี่ยก็จะทำให้ Money Flow ของตลาดสหรัฐปรับตัวขึ้นอีกนะครับและความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับอันที่3เนี่ยอันนี้โคตรรุนแรงเลยนะครับเกี่ยวกับมหภาคแหละคือไม่ได้เกี่ยวกับในสหรัฐละเอาภายนอกประเทศกันบ้างนะครับ ล่าสุดนะครับมีแหล่งข่าวออกมาบอกว่าสหรัฐได้ส่งกองกำลังทหารจากกาตาร์เนี่ยวิ่งเข้าไปสู่อิหร่านนะครับซึ่งผมย้อนอดีตกลับไปให้นิดนึงว่าอิหร่านเนี่ยนะครับล่าสุดก่อนหน้านี้เนี่ยมีการประท้วงเกิดขึ้นในเรื่องของประเด็นเงินเฟ้อและผู้นำอิหร่านเนี่ยนะครับกล่าวหาว่าสหรัฐเป็นผู้ยุยงอยู่เบื้องหลังและบอกว่าเขาอาจจะส่งกองกำลังทหารเนี่ยเข้าไปถล่มอิสราเอลในเป็นกองทัพสหรัฐที่อยู่ในอิสราเอลเนาะนะครับซึ่งมันทำให้สหรัฐยั่วเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าแปลกใจคือคุณโดนัลด์ทรัมป์กลับไม่ค่อยตอบโต้มากเท่าไหร่ และเงียบด้วยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วกันมันมีเรื่องที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นมากๆในโลกหลายต่อหลายอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่น ครั้งก่อนที่สหรัฐเงียบ ก็ส่งเครื่องบิน กันเรดาร์เนี่ยนะครับเข้าไปถล่มฐานทัพนิวเคลียร์3แห่งของอิหร่านนะครับแล้วก็หายเงียบไปเลย นะครับอันแรกอันที่2อยู่ดีๆโดนัลด์ทรัมป์ก็เงียบหายไปนะครับแล้วก็โผล่อีกทีนึงคือจับผู้นำของเวเนซุเอลาไปดำเนินคดีค้ายาเสพติดนะครับ อันเนี้ย ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คุณโดนัลด์ทรัมป์ก็เงียบไปอีกแหละเป็นเกือบอาทิตย์แล้วนะครับไม่ได้มีประเด็นอะไรรุนแรงหรือว่ากับตอบโต้ที่มันรุนแรงออกมาแต่ทรายมันออกมาจากกาตาร์ว่ามีเครื่องบินรบเนี่ยวิ่งออกไปจากกาตาร์นะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่รู้เลยว่าเสาร์อาทิตย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรบหรือว่าการจับหรือว่าการทำอะไรเราไม่รู้เลยคือตอนนี้เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยแต่รู้เลยว่าเสี่ยงโคตรๆในเสาร์อาทิตย์นี้ นะครับและถ้ามันไม่มีทรายเนี่ยนะครับ หลายประเทศในโลกเขาคงไม่ออกมาเตือนหรอกนะครับเขาออกมาเตือนก็คือซาอุดีอาระเบีย กาตาร์ตุรกีโอมาน ออกมาขอร้องสหรัฐว่า อย่านะครับอย่าเข้าไปมีบทบาทหรือว่าเข้าร่วมรบในอิหร่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทรายมันเหมือนแบบ โอ้ เหมือนปูทางมาหมดแล้วอะคือตอนนี้เนี่ยมันไม่มีใครรู้จริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าทรายมันออกมาค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ใกล้ที่สุดละใน3ประเด็นที่ผมพูดไปนะคืออาทิตย์หน้าอังคารหน้าอันเนี้ยเสาร์อาทิตย์นี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังให้ดีนะครับใครถือทองคำก็ยังไม่ได้น่าห่วงนะเพราะว่ามีโอกาสที่ทองคำจะขึ้นแรงได้นะครับ โอเค ในเรื่องของอิหร่านจบไปแล้วนะครับประเด็นต่อมาก็แรงอีกเหมือนกันนะครับล่าสุดสหรัฐหรือว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ไม่ยอมแพ้ออกมา โพสต์ใน Truth Social แล้วกันนะครับ ว่าเขาต้องการกรีนแลนด์จริงๆ เขาบอกว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ที่สหรัฐจะต้องทำในสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนืออะไรของเขาอะนะครับซึ่ง ผู้นำของกรีนแลนด์ออกมา พูดว่าเขาอยากอยู่กับเดนมาร์กและยุโรป ผู้นำของเดนมาร์กก็มาบอกว่าสหรัฐทำไม่ถูกนะครับยุโรปก็ประณามนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราเห็นเลยว่าสหรัฐหรือว่าทรัมป์เนี่ยบอกจะเอา นะครับและวันนี้กำลังมีความขัดแย้งในกลุ่มนาโต้เกิดขึ้นซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นแรงขนาดนี้มาก่อนนะครับและทรัมป์ดูไม่ยอมแพ้ด้วยบอกว่าซื้อไม่ได้ใช่ไหม ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น คือตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะเอายังไงต่อนะครับ แต่ว่าทรัมป์บอกว่าผมจะเอา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยปะทุได้ทุกเมื่อนะครับ ไม่รู้เลยสถานการณ์ไหนแต่ปะทุได้ทุกเมื่อเลยจริงๆนะครับ แต่ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเขาจะเลือกในวันปฏิบัติการเขาคงเลือกเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่าความ หนาแน่นในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันคงลดมันคงน้อยน้อยมากนะครับ แล้วก็ปกติเสาร์อาทิตย์เนี่ยการปฏิบัติการหรืออะไรเงี้ยมันจะ หละหลวมกว่าอยู่แหละนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าประเด็นตอนนี้เองเนี่ยโอ้โคตรอันตรายอันตรายจริงๆนะครับ และทองคำเนี่ยคือทำไมมัน sideway อยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ขึ้นไม่ลงเลยเนี่ยมันอาจจะรอข่าวบางข่าวอยู่นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเสาร์อาทิตย์นี้เกิดขึ้นอย่างที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคือจริง ๆ แล้วโลกใบนี้มันอยู่ยากมากนะวันนี้นะครับ การแทรกแซงของภาครัฐเนี่ย แค่ในแต่ละประเทศเนี่ยมันก็อยู่ยากแล้ว คุณลองคิดดูว่าคนที่อดอยากในเรื่องของเงินเฟ้อไม่ว่าจะเป็นอิหร่านเนปาลหรือว่าใครประเทศไหนก็ตามนะครับ เขาก็ลำบากแล้ว แล้วเขายังต้องชาติที่แบบเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ การอดอยากเงินเฟ้อเขาต้องมาเจอสงครามอีกนะครับแล้วก็บางชาติก็ต้องมาโดนแทรกแซงจากธุรกิจภายในประเทศอีกอย่างเงี้ยนะครับมันอยู่ยากขึ้นทุกทีนะครับโลกใบนี้ถึงผมบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันคือระเบียบโลกใหม่ และการเปลี่ยนขั้วอำนาจจริง ๆนะครับทองคำเนี่ยผมมองว่ายังขึ้นต่อ คือผมยังดูว่า fundamental เนี่ยต่อให้ปรับตัวลงนะไม่ใช่ปรับตัวลงเพื่อลง ปรับตัวลงเพื่อไปต่อเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าย่อมาได้จริงๆ แล้วเราเจอ 4,550ถึง60 เหรียญนะ โชคดี แต่ถ้าไม่เจอนะ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ย่อซื้อเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนมีของอยู่เนี่ยให้ไปขายเนี่ยก็ 4,640 คุณอยากขายก็ได้ มันอาจจะ sideway ต่ออีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะครับคุณอาจจะได้เก็บรอบ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากถือขึ้นไปต่อเนี่ยทำได้เหมือนกัน ทองคำเนี่ยผมมองเลยว่า 5,000 เหรียญเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากเหมือนอดีตอีกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือตอนนี้ทองคำมันมีค่าแบบนี้จริง ๆ นะครับ อยากให้ คือมันเป็นตัวเปลี่ยนถ่ายของอำนาจโลกจริงๆอะนะครับ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยคือเราเห็นภาพหลายๆอย่างมันไม่มีตราสารไหนที่จะเป็นตัวเปลี่ยนถ่ายได้จริงๆเนาะเพราะฉะนั้นทองคำผมยังมองว่าขึ้นต่อ 5,000 เหรียญไม่ใช่เรื่องยากครับ ก็แนะนำกลยุทธ์ง่ายๆ ย่อซื้อนะครับ ใครมีของก็คุณอยากขายตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ หรือคุณอยากจะขึ้นไปขายก็ได้ คือผมไม่ได้การันตีหรือบอกว่ามันลงไม่ได้นะ มันลงได้นะครับ แต่ผมมองว่าการลงตรงนี้เนี่ย ถ้า fundamental ไม่เปลี่ยนนะ มันจะไปต่อ คือมันลง 200-300 เหรียญมันทำได้ไหมมันทำได้ แต่มันจะไปต่อนะครับ แต่ว่าในซาวในเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าทองน่าจะยังไม่ได้ปรับตัวแรง ซึ่งการปรับตัวแรงเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าคงคิดว่าน่าจะไม่ได้ปรับในช่วงสถานการณ์ตึงเครียดเลวร้ายแบบตอนนี้หรอกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะสรุปภาพรวมก่อนว่าสิ่งที่ต้องจับตามองมีอะไรบ้างมี 4 อย่าง อย่างแรกเนี่ยภายในสหรัฐจะมีการเกิดการเปลี่ยนแปลง 2 อย่าง คือใน week หน้าจะมีรายชื่อประธานเฟดคนใหม่เกิดขึ้นจากคุณปากคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับว่าคนนี้แหละผมจะขึ้นยื่นเรื่องต่อสภาวุฒิสภานะครับว่ารองรับว่าคนนี้ได้เป็นประธานเฟดคนใหม่อ่ะอันที่ 2 บัตรเครดิตในสหรัฐ ถ้าปรับ rate ลงมา 10%จริงนะทองก็จะขึ้นเหมือนกัน ความน่าเชื่อถือของสหรัฐกลุ่มแบงก์เนี่ยมันจะมี risk เกิดขึ้นทันทีนะครับ ประเด็นที่ 3 ภายนอกประเทศกันบ้างนะครับในเรื่องของอิหร่านนะครับสหรัฐมีการส่งเครื่องบินรบออกนอกจากกาตาร์และดูท่าจะมุ่งหน้าไปอิหร่าน ไม่รู้จะมีปฏิบัติการสำคัญอะไรในเสาร์อาทิตย์นี้หรือไม่นะครับประเด็นที่ 4 นะครับกรีนแลนด์ล่าสุดสหรัฐ หรือว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศกับ Truth Social ว่าเขาต้องการกรีนแลนด์เป็นยุทธศาสตร์ของเขาจริงๆนะครับ สุดท้ายแล้วที่ 5 คือเทคนิคนะครับ แนะนำว่าเล่นย่อซื้อทองคำยังมีโอกาสไปต่อได้อีกไกลครับ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ